ดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
ให้แน่บักเมา
พี่ยังให้คืนให้บ่
ยายขึ้นให้นั่นแหล้ว
โอ้ยคืนให้ได้อยู่จ้า ปาดงามแท้เนาะ
แล้วสิไปวัดมื้ออื่นน่ะ
มีแต่หน่วยใหญ่ๆสวัสดีค่ะ
เออ จ้า
เดี๋ยวสิมาคืนให้มีแนวมาขออยู่
ขอหยัง
มาขอน้ำมีบ่
น้ำกิน
จ้าน้ำกินบ่มี
จักอยู่กระติกจักไปเบิ่งดู
บ่
เอออยู่กระติกใหญ่ๆ
จ้าเดี๋ยวเอาน้ำไปให้
เออ
ทำเขากินแล้วจังสิมาคืนให้เด้อ
ขึ้นได้อยู่บ่
ขึ้นได้มักเมานี่
บ่
แม่ดาบ่ย่านดอกแม่ดาขึ้นได้เด้
บ่โอ้ยยายขึ้นบ่ได้จักเทื่อเลย
อนี่ จ้าจ้าเดี๋ยวแม่ดาจะมาขึ้นให้นะเดี๋ยว
เออไปเบิ่งดู
อยู่อยู่
อยู่จักอยู่เถียงอยู่บ่เถียงเถียงพูนมีบ่
มีบ่เนาะ
มีกระติกใหญ่ๆ
ค่ะคันสิไปเอาอยู่บ้านก็ไกลนะมันใกล้สิเสร็จแล้วนะ
เออ แม่นแม่น กระติกใหญ่ๆหรอก
ค่ะป๊าดหน่วยใหญ่คักแท้เนาะ
ยายก็บ่ได้อันนั้น
หน่วยใหญ่คักเลยค่ะพี่น้องมักเมาไหม
เออ
เดี๋ยวสิมาคืนให้จ้าเดี๋ยวมาคืนให้
ยายก็บ่ได้บายเบิ่งกระติกจักเทื่อ
อ๋อ เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะคะ ว่ามีไหมนะคะ
คันว่าอยู่เถียงนั่นก็เถียงพุ่นน่ะเด้อ
ป๊าดเขาออกแล้วนี่งามแท้
นั่นแล้วยังว่า
ป๊าดข้าวออกรวงแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูน้ำก่อนนะคะ
อยู่อั่น อยู่ในครัวเด้อ อยู่ในห้องในครัวน่ะ
มี
มีอยู่มั้งมีอยู่ดอกมีแกลลอนอยู่
ค่ะค่ะ
เออ
ขอ
มันนั่น บ่ได้เอามานำหาเบิดบัดนี้ ให้ทุกเจ้าไอ้แกลลอนไป พุ่นละ วัดพระอาจารย์สมบัติพุ่นเด้อ
บอกค่ะ
เออเอาจากวัดแกลลอน
ขอขอจักหน่อยเพราะอีกหน่อยก็เสร็จแล้วนะ
อยู่นี่มันก็เบิด บ่ได้หายมานำเบิดพอดีบ่ได้ตาซ่านตาซ่านนั่น
เดี๋ยว
บ่ได้อั่นเอามาส่งเลยเนาะ
ค่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่โรงครัวเนาะ
เอออยู่โรงครัวเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปเปิดแกลลอนแล้วดมๆเบิ่งกันเด้อ มันมันนั่น มันนั่นน้ำกะทิน้ำบ่นะ
ค่ะ
เห็นอยู่ดอกกะทินึง
อันกระติกใหญ่ๆนี่เสร็จฉัน
ฮะ อันนี้น่าจะหมดแล้วเนาะ
ค่ะ โอ้โหนี่นะคะเถียง ที่ข้าวก่อนนั้นมา
อ๋อนี่มีน้ำอยู่นี่เนี่ย
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะเพราะว่าจะเสร็จแล้วนะจะถ้าจะกลับไปเอาที่บ้านก็ไกลเกินมีจอกน้ำมีค่ะ
แต่น้ำมีเหรอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ เพราะว่า
นี่นะคะก็มาขอน้ำนะแต่
พญาสั้น บ่ได้เตรียมไว้เลย
ค่ะไปก่อนแล้วเด้อขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โหหนองน้ำนะคะมีปลาเยอะมากเลยนะคะ นี่นะคะแม่ดาก็ไปขอน้ำกับน้าแต้นะคะน้ำดื่มนะคะถ้าจะ กลับไปเอาที่บ้านก็ไกลนะคะ นี่ค่ะ เราก็ช่วยกันตัดหญ้านะคะ แม่ดาก็จะไปหาน้ำ นี่โจ้กกอกนะคะ พี่ละวันก็ขยันมากเลยนะคะ วีออสนี่ก็เหมือนกันค่ะวีออสนี่ขยันนะคะ ทำงานเก่งมาก ส่วนพี่ฮันนี่ก็จะช่วยถือกล้องนะคะ พี่ฮันนี่ก็จะช่วยแบกกล้องกับพี่สมรนะคะ ได้ค่ะได้
นี่แหละ ยางวางนี่แหละเดี๋ยวที่เงี้ยมา
ไม่จะเอา เนาะ น้ำมาแล้วเด้อพี่ไทยบ้านนอก พี่ไทยบ้านนอก น้ำมาแล้วเด้อจ้า
นี่จ้าปะ
จ้านี่นะคะพี่ฮันนี่ก็จะเป็น ช่างภาพนะคะแบกกล้องนะคะ แบกกล้องแบกกล้อง
อ่ะจับตัวนี้อ่ะเอ้ยจับตัวนั้นอันย่างน้ำหลังผม
โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักจังเลยนะคะนี่ เห็นไหมคะ เอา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 จะจูงกันไปไหนเนาะนี่นะคะ ดูพี่ฮันนี่ แบก power bank ใหญ่นะคะแทบไม่เดินไม่ทันเลยนะคะแทบจะเดินไม่ทันพี่ไทยบ้านนอกเลยนะคะ พี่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  พี่ น้ำไหมคะน้ำไหม เพราะว่าน้ำเพิ่งมา จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเหลือแต่บางๆนะคะ ก็คงจะสุดขอบเขตโน้นแล้วเนาะป่ากล้วยเนาะ เดี๋ยวแม่ดาจะกลับก่อนเด้อหลานคอยนานแล้วค่ะขอบคุณนะคะ พี่ไทยบ้านนอกขอกลับก่อนเด้อ
ได้ได้ได้
หลานคอยนานแล้วบอกว่ามาแป๊บเดียว
เออตามสบายใจเลย
ค่ะ
มีธุระจะสั่งทำกับไป
อาจจะจะลืมเอากระติกไปส่งกันนะ
ก็จะเอาออกไปส่งพอดีเลยค่ะ ถ้าแม่ดาอยู่แม่ดาก็จะช่วยแบกกล้องไปให้เขานะคะ แต่ว่าแม่ดาจะรีบกลับนะคะ เพราะว่าแม่ดา บอกว่าหลานบอกหลานว่ามาแป๊บเดียวนะคะ แต่พอมาแล้วก็ยาวเลยนะคะ เดี๋ยวช่วยย้ายกล้องให้เขาก่อนนะคะ อันนี้ของใครเนาะนะคะ ของวีออสหรือเปล่า นี่นะคะแม่ดาก็จะช่วยยกกล้องนะคะ ช่วยของพี่ละวันด้วย สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ของพี่ละวันนะคะ ตามพี่ละวันไปนะคะ นี่นะคะ ผู้หญิงก็ทำงานไม่แพ้ผู้ชายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ ไม่มีช้างเท้าหน้าเท้าหลังนะคะ เราจะเดินก้าวไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ